ธุรกิจของมหาวิทยาลัยนะครับ หลายๆข้อที่ทางกิจการนิสิตที่จะชี้แจงให้ทราบต่อไปนะครับ ดังนั้นในสิ่งที่เราต้องทำนะครับ หลังจากที่ได้ศึกษาได้ครบตามกระบวนการของหลักสูตรแล้ว ก็คือหลักสูตร 4 ปีนะครับ 4 ปี นะครับ แล้วก็ใน 4 ปีนี้ นิสิตนะครับนี่ ได้ผ่าน ตามโครงสร้างของหลักสูตรก็คือต้องผ่านทุกรายวิชานะครับ ไม่มี F นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ เป็นเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาที่เขากำหนดไว้ครับนี่ในแต่ละช่วงปีนะครับ ก็คือเรื่องของทักษะนะครับ เรื่องภาษาอังกฤษ เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของการ คุณลักษณะของนิสิตนะครับ ก็คือคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น ทักษะในแต่ละทักษะนี้มันจะไปปรากฏอยู่ในรายงานผลการศึกษานะครับ ในรุ่นนี้แหละนะครับ มันก็เป็นผลดีอยู่ นะครับ แต่ว่า ในการที่เราจะนำไป สู่การปฏิบัตินะครับนี่มัน จะบอกถึงว่าผลสัมฤทธิ์เป็นยังไง ผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์เป็นยังไงนะครับ เราก็ทราบดีนะว่าเรามีการอบรมภาษาอังกฤษบางทีก็ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านก็รู้อยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหมครับ บางรูปบางท่านนี่ผ่านอยู่แต่ว่าทักษะก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังเป็น เรื่องที่เราต้องพัฒนา ต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิสิตนะครับที่จบหรือว่ายังไม่จบนะครับ แม้กระทั่งครูอาจารย์นี้ก็ต้องมีทักษะภาษาอังกฤษเหมือนกัน ก็ไปเหมือนกันครับ ไปอบรมไปสอบไปอะไรเหมือนกันครับนี่เพื่อให้ เข้ากับเกณฑ์นะครับ ก็คือทำเข้ากับเกณฑ์เท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ได้ผลว่าผลลัพธ์ทำแล้วนี่เป็นยังไง ตรงนี้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าในสกอ.ที่เขากำหนดขึ้นมานะครับ ในแต่ละทักษะก็นี่ มันต้องมีผลลัพธ์เป็นรูปธรรมก็คือวัดได้นะครับ ถ้าบอกว่าภาษาอังกฤษก็คือต้องพูดได้นะครับ สนทนาได้เขียนได้ ลักษณะนี้ครับนี่ ดังนั้นนี่ในกระบวนการทุกอย่างตัวนี้เราก็ ให้ดำเนินการให้เสร็จแล้วนะครับ ผ่านมาทุกกระบวนการ มันก็เหลืออยู่ไม่กี่ขั้นนะครับนี่มันจะ <laughs> บรรลุตามเป้าหมายไหม ก่อนที่เราจะรับปริญญานะครับ ตัวนี้ที่ทาง กิจการนิสิตนะครับนี่ที่ท่านจัดขึ้นมาคือ โครงการ ปฏิบัติศาสนกิจนะครับของนิสิตนะครับ หลังจากที่ เราเรียนในภาคทฤษฎีครบ4ปีแล้วนะครับ ปีที่5ก็ต้องมาทดลองนะครับ ทดลองก่อน นะครับ ว่า จะไปรอดไหม ว่าจะได้ตามที่เราศึกษามาไหมครับนี่ ทดลองดูก่อน ถ้าผ่านก็มีสิทธิ์รับปริญญา จะเป็นอย่างนี้นะ เพราะในสมัย ตอนที่อาจารย์เป็น นิสิตนะครับ ครูอาจารย์ทุกท่านเนี่ยเป็นนิสิตเนี่ยก็เหมือนกัน แต่ว่า ในการดำเนินการในแต่ละครั้งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เพื่อจะให้มันรู้ว่า ผลลัพธ์มันเป็นยังไง ได้ตามนั้นไหม ในสมัยอาจารย์ก็ทำแค่อะไรครับพาโยมปฏิบัติธรรมก็ผ่านแล้ว สอนศูนย์ศึกษาพุทธศาสนา ก็ผ่านแล้ว สอนธรรมดีก็ผ่านแล้ว มันได้แค่นี้นะครับ สอนธรรมก็สอนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนี่ว่ามันตอบโจทย์ อะไร ที่เป็นภารกิจของมหาลัยได้ไหมนะครับ เพราะว่าภารกิจมหาลัยเราบอกว่าหนึ่งคือวิจัย ทำวิจัยนะครับ บริการวิชาการ บำรุงศิลปวัฒนธรรม แล้วก็การบริหารจัดการเนี่ยที่มีอยู่4ภารกิจ นะครับ ตัวที่เราไปทำตอนนี้คือเขาเรียกว่าบริการวิชาการนะ หลังจากที่เราองค์ความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากครูอาจารย์ จากผู้ทรงคุณนี่เรานำไปปฏิบัตินี้ มันจะทำได้ไหม ดังนั้นนี่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้ทำเป็นโครงการนะครับ โครงการปลูกป่าโครงการบทนี้นะตามที่เรา ได้เห็นตามรุ่นพี่ที่เขานำเสนอไปครับนี่เป็นโครงการขึ้นมา ก็ให้ จับเป็นกลุ่มกลุ่มละ5รูป6รูปทำโครงการขึ้นมานะครับ บางทีมันก็ตอบโจทย์บางทีก็ทำพอผ่าน นะครับ เพราะว่าการทำโครงการนี่คือทำมาแล้วนี่มันต้องสามารถว่าทำไงให้มันยั่งยืนนะครับ รุ่นน้องมาก็ต่อยอดต่อยอดนะครับนี่มีลักษณะนี้ไหมส่วนมากก็น้อยนะครับ ก็น้อย ดังนั้นนี่ในส่วนที่ กำหนดไว้ครับนี่ทุกกระบวนการนะครับนี่มันเป็น เรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจนี่เราต้องรับทราบ ครูอาจารย์เนี่ยหลายท่านก็นำมาคุยกันก่อนพูดง่ายๆก่อนที่เราไปทำก่อนที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจนะครับ มาคุยกันก่อนว่ามันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมีกระบวนการอย่างไรบ้างครับนี่ ให้เข้าใจก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าก่อนที่อนุมัติจบแล้วอาจารย์ทำไมผมไม่ผ่านเพราะอะไรนี่ <laughs> มันมีปัญหาเยอะนะ เพราะว่าเขาให้ทำบางทีนิสิตเราก็ไม่ใส่ใจนะ คนที่ตกรุ่นเนี่ยเพราะอะไรเราถามดูนะครับ ปีนี้ตกรุ่นไป2มั้ง เห็นขออนุมัติไปเมื่อล่าสุดนะครับนี่ที่อนุมัติไปประมาณเท่าไหร่ เกือบ70รูปคนนะครับ 39เนาะ รอบที่2นะ ถือว่าเป็นรอบแรกของอุบลยังมีรอบต่ออีกอยู่ นะครับการ กำเนิดอนุมัติจบ นะครับของนิสิตที่ ผ่านทุกกระบวนการท่านี้ มันก็มีหลายๆรูปอยู่นะที่มีปัญหาตรงนี้เลย เพราะว่าไม่ผ่านนะครับ เพราะเรารายงานไปที่สำนักทะเบียนท่านี้มันเป็นระบบเลยนะครับ ถ้าเจ้าที่ไม่ยืนยันมันก็ไม่ผ่านอีก ถ้าส่งไปแล้วนี่มันก็ส่งไปก็จะมีคณะกรรมการของเขานะครับตรวจดูเอกสารดู ว่าเรามันเป็นไปตามเกณฑ์ไหม นะครับถ้าเป็นไปตามเกณฑ์ก็ยืนยันให้ หลังจากที่เจ้าที่เรายืนยันในการส่งไปแล้วนะครับนี่ มันจะไปติดตรงนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมันจะไปที่ถึงสำนักทะเบียนเขาจะไปเช็คลิสต์นะครับ โครงสร้างโสมนี้ผ่านไหม ปฏิบัติธรรมนี้ผ่านไหมภาษาอังกฤษผ่านไหมมันจะมีอยู่7ขั้นตอนนะครับ นี่แหละก่อนที่เราจะผ่านกระบวนการนี้ถึงจะ มีสิทธิ์นะครับ